สวัสดีค่ะ ตูนนี่แปดสิบสามนะคะ วันนี้นะคะ ตูนจะมาเปิดถุงให้ดูกันนะคะ ซึ่งถุงที่ตูนจะนำมาเปิดในวันนี้นะคะ จะเป็นถุงของ Bath and Body Works นะคะตะเดม ตะเด นี่นะคะ เมื่อวันที่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ ทาง Bath and Body Works ก็ได้มีการเปิดตัวร้านอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ที่ Siam Center นะคะ ก็สามารถสาวๆก็ไปช้อปปิ้งกันเต็มที่เลยนะคะ แต่วันนั้นตูนไม่มีโอกาสได้ไปเพราะว่าติดธุระนะคะ ทางสยามก็เลยจัดเซตนะคะ มาให้ตูนได้พูดคุยเมาท์มอยนะคะ แล้วก็ได้รู้จักแบรนด์นี้มากยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าจริงๆแล้วตูน โหตั้งแต่สมัยอายุเอ่อยี่สิบเอ็ดนะคะ เริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ย ก็ได้รู้จักแบรนด์นี้แล้วแหละ เพราะว่าตอนนั้นทำงานอยู่ที่ Airport แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการที่แบบตอนนั้นทุกคนแบบตื่นเต้นกับแบรนด์นอกมากๆนะคะ ก็ได้รู้จักกับ Bath and Body Works เพราะว่าเพื่อนหิ้วมาให้จากอเมริกาอย่างเงี้ย เวลาบินพวกแอร์บินเงี้ย ก็จะหิ้วกันมาแล้วมาขายบ้าง มาให้กันบ้างนะคะ ก็จะรู้จักกับกลิ่น Sweet Pea เชื่อว่าเพื่อนๆต้องรู้จักแน่ๆเลย กลิ่น Sweet Pea เป็นกลิ่นที่แบบสาวๆหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบนะคะ เป็นเหมือน Top Best Seller เลยของ Bath and Body Works นะคะ แล้วก็ จริงๆมันมีอีกมากมายหลายกลิ่น ตูนจะเป็นคนที่ชอบกลิ่นแนวมิ้นท์นะคะ แนว ช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งก็จะมีการซื้อตามโอกาสที่ชื่นชอบ เดี๋ยวนี้จะมาเปิดถุง ซึ่งถุงอยู่ตรงนั้น แต่ของมากองอยู่บนเตียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาได้จัดมาเป็นเซตๆนะคะ จะอยู่ในถุงแบบ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็แต่ละถุงก็จะแบ่งประเภทกันไปนะคะ อย่างถุงแรกเนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆกับ body butter เป็น shea butter ตัวนี้เป็น hand cream นะคะ ตัวนี้เป็น body cream นะคะ ถ้าใครรู้จัก shea butter ก็คืออะไรที่มัน ดูแลผิวกายที่แบบ โอ้โห อัดความชุ่มชื้นเต็มที่มากนะคะ เป็นความเรียกว่าอะไร ดูแลผิวนั่นเอง อย่างอันนี้ เป็น treatment crack heel treatment นะคะ ใครส้นเท้าลายก็ต้องใช้ตัวพวกนี้ในการดูแล ตัวนี้เป็นการที่ดูแลพวก พวกผิว การประทินผิวเพื่อให้ความชุ่มชื้นกับผิวนั่นเอง ลดการแตก แล้วก็เพิ่มความ ชุ่มฉ่ำให้ผิวนะคะ ซึ่งจริงๆถามว่า Bath and Body Works เด่นเรื่องอะไร คือเขาจะเด่นเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ก็คือ Bath ก็คือการอาบน้ำนะคะ ผลิตภัณฑ์อาบน้ำ Body คือเกี่ยวกับตัวร่างกาย Works นี่นี่เรากำลังทำอะไร <laughs> ไม่ใช่ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลผิวอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีครบถ้วน และนอกจากนี้สิ่งที่ตูนเพิ่งรู้ว่ามีนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าด้วยความที่มันมีหลายแบรนด์ที่เข้ามาไทยเรื่อยๆทำให้เราลืม ลืม ลืมไปว่าแบรนด์นี้ก็แบบเป็นที่ที่เรารอคอยเหมือนกันเนาะ ก็ทำให้เราได้ค้นพบว่าเขามีพวกผลิต ผลิตภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับความหอม ในห้องด้วย ซึ่งเซตนี้ค่ะเขาก็จัดมาอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนตัวนี้อึสเอ่อ นี่ค่ะ ก็จะมีอันนี้ อันนี้จะเป็นเซตที่ อันนี้คือตุนแกะแล้วนะคะ ออกมาเพราะว่าคือลองใช้เลย เพราะตุนเป็นที่ชอบกลิ่นหอมในห้อง และชอบซื้อของพวกนี้ติดบ้านตลอดเวลาจะมีเทียนหอมแบรนด์ต่างๆ วางอยู่เต็มห้อง ถามว่าใช้บ่อยไหมก็ไม่ค่อยบ่อย เพราะว่าบางทีเทียนหอมตุนจะเอาเข้าไปใช้แบบจุดในห้องน้ำ แล้วก็ทำอโรมาแบบมีความสุขอยู่ในห้องน้ำนะคะ เพราะว่าบางทีจุดในห้องแล้วห้องเป็นคนคนที่ของในห้องเยอะมาก ก็กลัวว่าถ้าเกิดเรามือไปโดนอะไรอย่างนี้แล้วร่วงลงมา มันจะ อืม พินาศนะคะ <laughs> ก็ ก็เลยไม่ค่อยได้จุดเทียนในห้อง แต่ว่าจะชอบอะไรที่เป็นแบบ เอ่อ พวกสเปรย์หอม อย่างอันนี้นะคะเป็นยูคาลิปตัสมิ้นท์นะคะ ตูนเป็นคนชอบกลิ่นมิ้นท์ แล้วพอเจอสิ่งนี้ ตูนก็รู้สึกว่า เออ มัน มันดีอะ ขอแอบเปิดตริมอย่างนี้นิดนึง คือมันดีตรงที่ว่า มันฉีด พ่นสเปรย์ในห้องเนี่ย แล้วมันก็ให้ ให้ความหอมเลย แบบหอมฟุ้งๆ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นหอม คือด้วยกลิ่นอันนี้มันเป็นกลิ่นค่อนข้างที่จะ เบา แต่เป็นมิ้นท์เย็นๆ สดชื่นอะ ตูน ตูนรู้สึกว่าทำให้ มันมีความสุขกับการที่เราได้นั่งทำงานในห้อง อะไรอย่างนี้ ก็ว่าไปนั่น แต่เรื่องจริง แล้วก็อันนี้เพิ่งรู้ว่ามีเหมือนกันนะคะ เอ่อ อันเนี้ยมันมาเป็นคู่ ดูแล้วอาจจะตกใจ ตอนแรกก็แบบ เฮ้ย มีปลั๊ก ปลั๊กอะไร งง Bath and Body Works ให้ยากันยุงหรืออะไรมา <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ก็คือเขาก็คือคล้ายๆกับสิ่งนั้นแหละค่ะ สิ่งที่ทุกๆคนคิด อ่า ใส่ผิดด้าน มันก็คือ อ่า เหมือนการเป็นการใส่ เขาเรียกอะไร การทำความหอมให้ฟุ้งกระจายโดยอาศัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องพ่นนะคะ ก็เสียบกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ปลั๊กที่อยู่ ทำไมพูดภาษาไทยแล้วงง <laughs> ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ ภาษาไทยก็งงเนาะ อ่า wallflowers ก็คือการเสียบเข้าไปที่ แผงไฟ ปลั๊กไฟตรง ผนังห้องของเรานะคะ ก็เสียบปุ๊บ เสียบตรงนี้ ตรงนี้เราก็เลือกกลิ่นได้ คิดว่าอย่างนั้น ก็เสียบเข้าไปฟึบนะคะ เขาก็จะทำการพ่นกลิ่นหอมๆออกมา เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เลือกกลิ่นที่เราชอบ ซึ่งกลิ่นนี้ที่เขาให้มาก็เป็นกลิ่น สวีทพี หอมๆหวานๆนะคะ ชื่นชอบมาก แล้วก็ในถุงเดียวกัน เขาก็มีนี่ค่ะเทียนหอมนะคะ ซึ่งเทียนกระปุกใหญ่มาก มากจริง เอ่อ ตูไม่ได้เช็คราคามานะคะ คือไม่ได้ขอเจ้าตัว price list มานะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากทราบจริงๆตัวไหนอะไรเงี้ย ถ้าตูมีโอกาสได้แวะไปก็ลองถามหลังไมค์มาก็ได้ ตูจะไปสืบหาราคาให้นะคะ เพราะตูเป็นคนที่แบบ อ่อนแอเรื่องของการจำราคามากๆ อ่า แต่เทียนหอมตัวนี้จุดเด่นเห็นไหมคะ คือเขามีสามไม่รู้นะแบรนด์อื่น ปกติตูจะซื้อแบบเทียนเล็กๆ เพราะว่าใช้ไม่ค่อยหมด ตูก็จะแบบเห็นว่าเขาจะมีไส้เทียนอันเดียว แต่อันนี้คือแบบพี่เขาจัดเต็มนะคะ ไฟคงวูบนะคะ มาก กลิ่น sweet pea อืม หอม นี่ขนาดยังไม่จุดยังรู้สึกแบบ หอม มันเป็นหอมอ่อนๆแบบละมุนละมุนนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักมากๆทีเดียว เมื่อกี้ก็จะเป็นถุงของ ความหอมในห้องนะคะ อ่า แล้วเขาก็ยังมีแบบ ถุงกระจุกกระจิก นี่นะคะ energy energy สำหรับคนที่ต้องการพลังงานนะคะ ก็เซตนี้ อันนี้เป็นแชมพูนะคะ ตัวนี้เป็น orange ginger ก็คือส้มกับขิง มันก็คงให้ความรู้สึกแบบ ซับซ่าสดชื่น เปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น orange and ginger เหมือนกัน แต่เป็น body scrub นะคะ เป็น sugar scrub ก็คือเราสามารถ exfoliate หรือว่า scrub ขัดผิวนะคะ ได้ด้วยตัวนี้ อันนี้ sleep somnio somnio หรือเปล่า อ่านไม่แปลไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่า ถ้าเดานะคะ ก็คงจะเกี่ยวกับการที่แบบจะช่วยเป็นอโรมาเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกว่านอนหลับสบายอะไรนั่นเอง ซึ่งกลิ่นของเขาจะเป็นลาเวนเดอร์วานิลานะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่แบบความหอม เวลาที่เราต้องการแบบนอนผ่อนคลายอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมี ให้เราเลือกแล้วเดาว่าคงมีหลายๆกลิ่นเหมือนกัน มาอีกเซตหนึ่ง เซตนี้จะเป็นเซตของการทำความสะอาดมือนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแบบอะไรให้เราแบบเลือก อันนี้คือเป็น Kitchen Lemon นะคะ เป็น อันนี้เป็นโฟม โฟม อ่า มูสสิ มูส เวลาที่เราปั๊มมาแล้วเป็น เป็นมูสใช่ไหมคะ ใช้ในการล้างมือ ก็ อันนี้เป็นเหมือนกับหมวดของหมวด หมวดของการทำความสะอาดนะคะ อันนี้เวลาเราจกข้าวเหนียวทานข้าวเหนียวไก่ย่างบนรถใช่ป่ะ ขับรถกินไปอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถล้างมือ ได้บนรถนะคะ โดยที่เราก็พกเจ้าตัวเล็กนี้ไปนะคะ ก็เจลล้างมืออะไรเงี้ยค่ะ พกง่ายพกสะดวก อืม อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน ซึ่งก็คงมีหลายกลิ่นให้เราเลือกเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น hand soap นะคะ เป็นเรื่องราวของของการทำความสะอาดมืออะไรเงี้ย เขาก็จะมี มากมายให้เลือก พูดไปก็รู้สึกว่าอยากเข้าไปอยู่ในร้านนะคะ อยากจะเข้าไปแบบเล่น แล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ทางร้านคงไม่ยอมให้เราเข้าไปเล่น ก็เลยส่งมาให้แบบนี้แทนนะคะ แล้วก็ถุงสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นกลิ่นใหม่ หรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเซตที่ ส่วนใหญ่ก็เวลาที่ตูนจะซื้อฝากใครเนี่ยตูนก็จะซื้อเป็นเซตอย่างเงี้ย เป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ โลชั่น body lotion นะคะ body shampoo เอ่อ body soap body gel shower gel เอ่อ แล้วก็เป็นเนี่ยเป็นสเปรย์เป็น mist นะคะ ก็อันนี้เป็นกลิ่น Velvet Sugar ซึ่งเดาว่าน่าจะเป็นกลิ่นล่าสุดของเขา เพราะว่าอาจจะแบบโปรโมทอะไรอย่างนี้นะคะ กลิ่นเมื่อกี้แอบลองฉีดเบาๆ คือเป็นคนที่อธิบายกลิ่นไม่ได้ ตูนว่าหลายๆคนก็คงเป็นนะ อธิบายกลิ่น อุ้ย ฉีดเยอะไปหน่อย คือมันหอม มันหอม มันหวาน มันให้ความรู้สึกของความเป็นผู้หญิงแบบ girly เล็กๆนะคะ girly แบบเด็กๆ ไม่ ไม่เซ็กซี่มาก คล้ายๆแบบสตรอ <laughs> เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ก็หวานๆเปรี้ยวๆหอมๆนะคะ ต้องไปดมแหละ จริงๆ <laughs> เป็นคนที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ว่ากลิ่นจะคล้ายๆกับผลไม้ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ให้ความหวานแต่ไม่เวียนหัวนะ เพราะปกติบางทีเนี่ยกลิ่นที่มันหวานมากๆเนี่ยตูนจะเป็นคนที่แบบค่อนข้าง sensitive แล้วก็เวียนหัว แต่ว่าอันนี้มันโอเคนะคะได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้หวานเยอะจนเกินไป ก็หมดแล้วนะคะสำหรับอของทั้งหมดที่อยู่ในถุงของ Bath and Body Works นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะทาง Siam Center ที่จัดมาให้นะคะเซตนี้ที่ให้ตูนได้มาพูดคุยกันกับเพื่อนๆในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube ที่ follow ของตูนไว้นะคะ ก็เอาไว้ติดตามตูนในวิดีโอครั้งหน้าว่าตูนจะเอาถุงอะไรมาเปิดให้เพื่อนๆชมอีก จะเอาอะไรมาเมาส์มอยกันอีกนะคะ ก็ติดตามชมแล้วกันค่ะ วันนี้ก็ลาตัวลาตัว <laughs> ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย